สวัสดีครับพบกับผมปอน STK EV นะครับวันนี้ผมมีตัว controller นะครับสำหรับควบคุมมอเตอร์ ใส่กับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับโดยวันนี้นะครับผมมี controller มาด้วยกัน 2 รุ่นนะครับเป็นตัวของ YM รุ่น 200 แอมป์นะครับแล้วก็เฟสได้ถึง 400 แอมป์นะครับก็คือ controller ตัวนี้นะครับ ในตัวที่2นะครับก็ จะเป็น controller YM เหมือนกันนะครับแต่รุ่นนี้นะครับจะได้ถึงกระแสถึง 400 แอมป์นะครับแล้วก็เฟสถึง 600 แอมป์นะครับผม ในส่วนของ controller นะครับก็จะมี ชุดสายไฟนะครับมาให้นะครับในกล่องก็จะเป็นสายไฟที่ใช้กับตัวคันเร่งนะครับตัวมอเตอร์แล้วก็accessory อื่นๆที่ต่อเข้ากับชุด control ของ controller นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ controller ตัวเล็กตัวนี้ก่อนนะครับว่าสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็หน้าตาของมันนะครับเป็นเคสพลาสติกนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น sink อลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวตัว sink ตัวใหม่เราก็จะมีพิเศษขึ้นมาก็จะมีพัดลมนะครับระบายความร้อนแถมมากับชุดของ controller ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่เรานำเข้ามาชุดแรกนะครับก็จะเหมาะสำหรับใช้กับรถ มอเตอร์ตั้งแต่ 3,000 วัตต์นะครับก็ 1,000 ถึง 3,000 วัตต์นะครับใช้งานได้นะครับ กำลังนะครับของ controller ตัวนี้นะครับก็จะมีกระแสอยู่ที่ 200 แอมป์นะครับที่เราสามารถปรับตัว busbar นะครับให้สามารถจ่ายกระแสสูงสุดได้ถึง 200 แอมป์นะครับส่วนตัวเฟสนะครับที่จ่ายเข้าไปกับมอเตอร์นะครับก็จะมีกำลังเฟสอยู่ที่ 400 แอมป์นะครับผม ในส่วนของระบบ controller ตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ regen brake นะครับเกียร์ P เกียร์ถอยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ระบบ auto tune นะครับซึ่ง 2 รุ่นนี้นะครับก็จะมี auto tune ทั้งคู่นะครับสามารถใช้กับมอเตอร์ได้หลายรุ่นและหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการจูนตัวกล่องนะครับให้เข้ากับตัวมอเตอร์อีกทีนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ต้องทำผ่านโปรแกรมที่เราให้มานะครับแล้วก็โปรแกรมในกล่องรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมแบบภาษาไทยด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเล็กนะครับซึ่งรุ่นเล็กของเราได้ถึง 200 แอมป์นะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาพลาสติกเหมือนกันนะครับส่วน sink นะครับก็จะเป็นหน้าเรียบแบบนี้นะครับ ในตัว sink ของ controller รุ่นนี้นะครับจะมีอยู่ 2 แบบนะครับแบบแรกก็คือเป็น sink เรียบๆนะครับแล้วก็สามารถเอา sink ที่เป็นคีบนะครับที่มีพัดลมนะครับมาแปะเข้ากับ sink ตัวของ control นะครับแต่จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือที่ผมถืออยู่นะครับก็จะมีรูน้ำนะครับ ส่วนของรูน้ำกับตัว sink นะครับจะถูกเจาะเข้าไปอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ก็ทำให้ controller รุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ขนาดที่บางนะครับกว่า controller ยี่ห้ออื่นๆนะครับ ซึ่งในกล่องนะครับก็จะแถมตัวของท่อนะครับ ท่อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเอาท่อตัวนี้ต่อเข้ากับตัว sink นี้ได้เลย แล้วก็ไปต่อเข้ากับชุดระบบน้ำนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะครับของแต่ละท่านว่าจะไปติดตั้งกับตัวรถลักษณะไหนนะครับผม ในส่วนของ controller ตัวนี้นะครับ ก็จะให้กระแสสูงสุดที่ 400 แอมป์นะครับ ก็คือสามารถตั้ง busbar ตัว current นะครับได้ถึง 400 แอมป์แล้วก็ตัวของเฟสนะครับ สามารถตั้งสูงสุดได้ถึง 600 แอมป์นะครับ อันนี้ผมได้ทำการทดสอบนะครับ ก็ใช้กับมอเตอร์เริ่มตั้งแต่ 3,000 วัตต์ก็ได้ครับ จนไปถึงประมาณ 8,000 วัตต์นะครับ ซึ่งถ้าเราไปต่อมอเตอร์กับ รุ่น 3,000 วัตต์นะครับ ก็จะได้แรงม้ามากกว่า 20 แรงม้าขึ้นไปนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวสเปคของมอเตอร์ที่เราใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ระบบ auto tune มีเหมือนกันครับ ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ ก็จะมี auto tune สามารถใช้กับมอเตอร์ได้หลายรูปแบบนะครับ โปรแกรมก็จะเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับผม อันนี้จะเป็นทั้ง 2 รุ่นนะครับที่เรานำมาเสนอนะครับ เป็น YM ทั้งคู่นะครับ YM-STK นะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ค่ายที่ทำมอเตอร์ระดับต้นๆนะครับของประเทศจีนนะครับ ที่ทำตัวของมอเตอร์ระดับใช้งานทั่วไปแล้วก็แข่งขันนะครับผมตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นตัวของ controller ตัวควบคุมมอเตอร์นะครับสำหรับใช้กับจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ มาดูส่วนต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กนะครับที่จะถูกไปติดตั้งเสียบเข้ากับตัวกล่องนะครับ ก็จะให้มาเป็น 1 ชุดแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเขียนว่า YM Motor นะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กแท้นะครับจากโรงงาน ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กกันน้ำนะครับ IP67 นะครับ เป็นปลั๊กเดี่ยวเลยนะครับผม มาดูในส่วนแรกนะครับปลั๊กก็จะมีขั้วสำคัญขั้วแรกนะครับก็จะเป็น Hall sensor นะครับที่เราต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับ ตัวปลั๊กในชุดนี้นะครับ ผมจะมี wiring แถมไปกับในกล่องนะครับ แต่อันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า แต่ละปลั๊กนะครับทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็วิธีการต่อเป็นอย่างไรนะครับ แต่ส่วน wiring นะครับ ลูกค้าสามารถดูสีของสายไฟ แล้วก็ดู pin ต่างๆ ที่ต่อเข้ากับปลั๊กนะครับ ว่าแต่ละชุดไปเสียบกับอุปกรณ์ส่วนไหนบ้างนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นตัวของ control ที่เป็น Hall sensor มาจากมอเตอร์นะครับ ส่วนที่2นะครับปลั๊กสีน้ำเงิน จะเป็น pin สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่เสียบกับตัวปรับความเร็วนะครับ ถ้าเป็นกล่องที่ใช้งานก็จะมี 2 รูปแบบคือ ใช้เป็นปุ่มนะครับ ความเร็ว 3 ระดับนะครับ ก็คือ 3 เกียร์กับเป็นกลุ่มกดติดนะครับ แล้วก็ปล่อยดับนะครับ ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันครับ ตั้ง 3 เกียร์ได้นะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนก็สามารถกด 1 ครั้งเปลี่ยนเป็นเกียร์ 1 กดอีก1ครั้งเปลี่ยนเป็นเกียร์ 2 หรือว่ากดอีก1ครั้งเปลี่ยนเป็นเกียร์ 3 นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการตั้งนะครับว่า3สายเนี้ยเราอยากให้ กล่อง controller นะครับทำงานในรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งกล่องก็สามารถเซตผ่านโปรแกรมได้เลยนะครับ ว่าตัวโปรแกรมเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ เราก็ตั้งตัวเกียร์ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้วของคันเร่งนะครับ คันเร่งก็จะเป็นสีปลั๊กสีขาวนะครับ สีสายไฟก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สีเขียวสีดำนะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กคันเร่งที่ถูกต่อเข้าไปกับคันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็ลูกค้าจะมีคันเร่งที่ติดอยู่ handle อยู่ตรงแฮนด์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อสายเข้ามาเสียบเข้ากับปลั๊กชุดนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นดำน้ำตาลนะครับดำน้ำตาล ตัวนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่นะครับเป็นชุดเกียร์ถอยหลังนะครับ ซึ่งสีดำก็จะเป็นกาวนะครับ สีน้ำตาลก็จะเป็นตัวเกียร์นะครับ ที่ผ่านสวิตช์เกียร์นะครับ หรือว่าสวิตช์ตัว R ที่อยู่ที่แฮนด์นะครับ ก็มาต่อเข้ากับ pin นี้ได้เลยครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น รีโมทคอนโทรลนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาปึ๊บ ชุดนี้นะครับ บางรุ่นนะครับจะมีรีโมทคอนโทรลที่ติดมากับรถอยู่แล้วนะครับ แต่บางรุ่นก็จะไม่มีติดมาให้นะครับ เราสามารถเพิ่มเติมตัวชุดรีโมทครับ หรือชุดกันขโมยเข้ามาได้นะครับ ถ้าเป็นชุดกันขโมยก็ต่อสายสีแดง 2 เส้นนี้เข้าไปนะครับ จะทำให้ control รู้ว่าตอนนี้มีการหยุดการใช้งาน หรือมีการเปิดการใช้งาน การสตาร์ทรถผ่านรีโมทหรือเปล่านะครับ คือถ้าเกิดล็อกรถแล้วนะครับ แล้วเกิดมีคนเข็นรถ หรือว่ามีการเคลื่อนย้ายรถนะครับ ตัวกล่องก็จะถูกทำการล็อกอัตโนมัตินะครับทำให้ไม่สามารถเข็นรถได้นะครับ ก็จะทำให้มอเตอร์ล็อกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดรีโมทกันขโมยครับ ครับผมในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นปลั๊ก pin สีขาวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับจะมีอยู่2สีนะครับ ก็คือสี น้ำตาลสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล pure เลยนะครับ แล้วก็สีแดงกับน้ำเงินนะครับ สีน้ำตาลนะครับที่ไม่มีค่าเลยนี้จะเป็นในส่วนของเกียร์จอดนะครับ คือเราสามารถต่อสีนี้เข้ากับเส้นสีดำนะครับ คือเส้นกาวส่วนไหนก็ได้นะครับ วันนี้จะเข้าสู่โหมดจอดนะครับ หรือโหมดขาตั้งนะครับ เราก็สามารถต่อตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ เอาสีดำมาต่อเข้ากับสีน้ำตาลนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีแดงน้ำเงินนะครับ อันนี้จะเป็นโหมด Cruise Control นะครับ ก็คือถ้าเราเอาสีดำนะครับ มาต่อเข้ากับสีแดงน้ำเงินตัวนี้นะครับ สีแดงม่วงหรือแดงน้ำเงินตัวนี้นะครับ มันก็จะทำหน้าที่นะครับ เข้าโหมด Cruise Control นะครับ สามารถเร่งหรือขับขี่แบบอัตโนมัติได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสีดำเหลืองนะครับ ดำเหลืองตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า low brake นะครับ low brake ก็คือสามารถต่อเข้ากับสวิตช์จอดนะครับ หรือสวิตช์ขาตั้ง หรือสวิตช์เบรกที่เป็นปุ่มกดก็ได้ครับ เราสามารถกดปุ่มนี้แล้วทำให้กล่อง control นะครับเข้าสู่โหมด P ครับ หรือว่าโหมดจอดได้เหมือนกันนะครับ ก็คือนำสีดำนะครับกับสีเหลืองมาต่อเข้าหากันนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นสี ตัวนี้ครับ สีขาวปลั๊ก pin ใหญ่นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 4 pin นะครับ ตัวนี้จะเป็น ในส่วนของสายจูนเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ adjust ข้อมูลนะครับ หรือว่าปรับค่าต่างๆนะครับ เข้ากับตัวของ controller นะครับ เราก็นำสายจูนนะครับ ผมจะมีสายจูนที่เสียบเข้ากับ pin ตัวนี้นะครับ ไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ และสามารถจูนนะครับกล่องตัวนี้ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะครับที่ใช้ในการต่อระบบเข้าไปนะครับ ส่วนตัวหลักอีก 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็จะมีสี ม่วงนะครับกับสีฟ้านะครับ 2 ตัวนี้นะครับสามารถต่อเข้ากับหน้าจอที่เป็น one line นะครับ หรือเป็นแบบ speed ที่เป็นอนาล็อกได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับหน้าจอของลูกค้าว่าถูกติดตั้งมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ one line นะครับ ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยครับจะเป็น one line ครับ ต่อมาจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ สายไฟสีส้มนี้จะทำหน้าที่เปิดนะครับ วงจรนะครับ ให้กล่อง controller ทำงานนะครับ ซึ่งแรงดันไฟฟ้าที่ถูกนำมาเปิดวงจรนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 48 ถึง 90 โวลต์นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้แบตเตอรี่มีแรงดันสูงต่ำขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ เอาสายไฟจากสวิตช์กุญแจนะครับ มาเข้าที่สายนี้ได้เลยนะครับ ก็จะทำการเป็นการ on สวิตช์ให้กล่อง controller ทำงานนะครับ ต่อมานะครับตัวสุดท้ายจะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็น high brake นะครับ ซึ่ง high brake นี้ก็จะทำงานโดยเราแตะเบรกนะครับ คือแตะเบรกหน้าหรือเบรกหลังนะครับ จะมีไฟ 12 โวลต์นะครับ มาจากไฟเบรก เราก็สามารถ tap ไฟจาก 12 โวลต์จากไฟเบรกตัวนี้มาเข้าปลั๊ก pin สีเทาได้เลยนะครับ ก็จะทำให้ เกิดระบบ Regenerative Brake นะครับทำให้เบรกของเรานะครับชาร์จไฟกลับไปที่แบตเตอรี่นะครับ นี่จะเป็นชุดสายไฟที่ผมมาอธิบายคร่าวๆนะครับว่าการต่อแต่ละสีนะครับทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ผมจะมาอธิบายวิธีการต่ออย่างละเอียดนะครับ ก็คือนำสายไฟชุดนี้นะครับ ไปต่อเข้ากับตัวระบบต่างๆ ที่เป็นคันเร่งหรือว่าระบบเกียร์นะครับ แล้วก็ทำการ adjust นะครับ ต่อระบบ auto tune นะครับ ให้ controller นะครับ เข้ากับตัวมอเตอร์นะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ในการต่อเข้าโปรแกรมเข้าไปแล้วก็กดโหมด auto tune นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ อธิบายในส่วนของ ระบบที่จะต้องต่อนะครับ ก็คือระบบสายไฟนะครับ แล้วก็ตัวกล่อง controller ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เรามาชมวิธีการติดตั้งและครับ วิธีการจูนระบบ Auto Learn กันนะครับ ขอบคุณครับ